มีไมตรีแชแนลมาแล้วค่ะ วันนี้พบกับรายการมีไมตรีเข้าครัวนะคะ และเมนูที่นำเสนอวันนี้ได้แก่พริกหวานอบชีสค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกสุดก็คือล้างทำความสะอาดพริกหวานค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมวัตถุดิบและเครื่องปรุงทั้งหมดให้พร้อมใช้งานนะคะ ที่ต้องเตรียมให้พร้อมก็เพราะว่าขั้นตอนจะรวดเร็วและว่องไวมากค่ะ พริกหวานหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วก็มาควานเมล็ดพริกออกนะคะ ขอพื้นที่ในพริกกว้างๆเลยค่ะ แต่โชคดีที่พริกหวานเมล็ดไม่เยอะค่ะ ได้ออกมาแล้วดังภาพนะคะ จากนั้นก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่เนยลงไป ผัดจนเนยละลาย แล้วก็ลงหอมหัวใหญ่ที่หั่นมาแล้วนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหอมหัวใหญ่สุกนะคะ วิธีเช็คสุกก็คือเนื้อหอมใหญ่จะใสๆขึ้นค่ะ แล้วเราก็ทำการใส่แฮมเต๋าลงไปผัดด้วยกันสักพักหนึ่งนะคะ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าจะต้องอร่อยมากเลย ระหว่างนั้นก็ยีผักโขมออกจากก้อนให้พร้อมใช้ค่ะ แล้วลงไปผัดรวมกันเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันมากที่สุดนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่น น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ทุกๆอย่างผัดแล้วก็คนให้เข้ากันมากที่สุดค่ะ ก่อนที่จะลงครีมนะคะ ครีมสำหรับทำอาหารคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วมีไมตรีแอบใส่ชีสลงไปนิดนึงค่ะ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราไปใส่ในขั้นตอนต่อไปดีกว่าค่ะ แล้วก็วางเรียงพริกหวานลงไปในถาดอบนะคะแล้วก็หยอดลงไปค่ะ หยอดผักโขม ถ้าสลับชีสได้ก็จะยิ่งอร่อยมากกว่านี้อีก แต่ดูท่าแล้วผักโขมจะเหลือค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจผ่าพริกหวานอีกลูกนึง แล้วก็เต็มถาดแบบนี้อบอุ่นมากเลยค่ะ และขั้นตอนเกือบสุดท้ายก็คือการโปะชีสลงไปจุกๆเลยนะคะ ก่อนที่จะโรยหน้าด้วยออริกาโนและพาสลีย์เป็นขั้นตอนสุดท้าย น้องๆพร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะ หลงรักน้องๆหนักมากค่ะ สวยเหลือเกิน และก่อนที่จะใช้เตาอบทุกครั้ง อย่าลืมวอร์มเตานะคะ และสำหรับเตาอบของเราใช้อบไฟล่าง ยี่สิบ นาทีต่อจากนั้นใช้ไฟบนอีก สิบ นาที หอมฟุ้งจรุงใจออกมาแบบนี้เลยค่ะ หอมจริงหอมจังไม่ได้โม้นะคะ และที่สำคัญหน้าตาของน้องๆคือสวยมาก นับเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของครัวมีไมตรีเลยล่ะค่ะ พริกหวานอบชีส เตรียมพร้อมจัดลงจานแล้วนะคะ จัดไปก็ยิ้มไป ตักไปก็ยิ้มไปค่ะ คนมีความสุขเนาะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยจริงๆนะคะ ย้ำอีกทีเช่นเคยนะคะ มีไมตรีแนะนำให้ทำเป็นกิจกรรมที่บ้านกับครอบครัวค่ะ รับประกันว่าจะเจริญอาหารกันทุกคนเลย ฝากไว้อีกเมนูนะคะ กับพริกหวานอบชีสเมนูนี้ มาดู reaction ของมีไมตรีตอนรับประทานค่ะ ขึ้นโต๊ะพร้อมชิมแล้วนะคะ อร่อยฟินค่ะ แบบนี้ต้องยกนิ้วให้เลย สองนิ้ว สองนิ้ว ถ้าชอบเมนูฟินๆแบบนี้อย่าลืมมาติดตามมีไมตรีแชแนลทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ ลุ้นกันว่าเมนูน่าจะเป็นอะไร ไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยอย่าลืมนะคะ และสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ